กันหลายๆคนตอนนี้อาจจะยังแบบใจตุ๊บๆต่อมๆไม่กล้าที่จะเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นมากนักนะคะ แต่ก็อยากจะมองหาหุ้นที่เราอาจจะซื้อแล้วก็ถือลืมกันไปยาวๆที่เข้าไปลงทุนได้ คุณชัยพอมีตัวในใจหรือว่ามีตัวแนะนำด้วยไหมคะสำหรับหุ้นที่นักลงทุนอยากจะถือกันยาวๆสักนิดนึงนะคะ
ครับเอ่อโดยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ว่าอันนี้อาจจะคือคืออาจจะต้องคุยในเรื่องรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าผมให้ภาพง่ายๆอย่างนี้แล้วกันครับว่า
ค่ะ
ถ้าพูดถึงบริษัทที่มั่นคงแล้วกัน
ค่ะ
บริษัทที่มั่นคงส่วนใหญ่จะอยู่ในเซ็ตร้อยนะครับนั่นหมายความว่างบการเงินแข็งแรงเขาเวลาเรานึกถึงบริษัทต่างๆเราจะรู้เลยว่าสินค้าบริการเขาคืออะไรเขามี market share ที่ดีอยู่ในตลาดหรือเปล่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาบ่อยหรือเปล่านะครับอันนั้นก็จะเป็นเรียกว่าข้อมูลเบื้องต้นละ
อืม
แต่นี้ถ้าถามผมว่าในหุ้นที่แข็งแรงแล้วก็อยู่ในดวงใจเนี่ยแน่นอนผมก็มองว่าในส่วนของ เอ โอ ที เนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูในโครงสร้างของธุรกิจเนี่ยเขาเป็นโมโนโพลีนะครับซึ่งทางทาง เอ โอ ที ไม่อยากให้เราพูดอย่างนี้แต่ความจริงมันคืออย่างนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นแม้ว่าจะเทรดพรีเมียมแต่เชื่อว่าเราจะมีสัดส่วนของการท่องเที่ยวที่เยอะแล้วก็ในขณะเดียวกันณวันนี้เนี่ยรายได้ของการท่องเที่ยวเนี่ยไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ของประเทศไทยฉะนั้นใครเข้าออกประเทศไทยเมื่อเราเปิดประเทศ เอ โอ ที ได้ประโยชน์แน่นอน
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าถือยาวๆได้
ค่ะมีตัวเดียวเลยเนาะที่เป็น
นะครับ
<laughs> top hit ในดวงใจตอนนี้ถือยาว
เอ่อจริงๆมันก็มีหลายตัวนะครับแต่ผมคิดว่าเอ่อภาพที่เรามองไปเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยภาพมันเป็นไซด์เวย์
ๆค่ะ ค่ะ อืม
ผมคิดว่าเวลาเราพูดกันพูดถึงการถือยาวๆเนี่ยมันต้องคุยรายละเอียดกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยบอกว่าถือยาวได้แต่พอถึงจริงๆแล้วมันมันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาใช่ครับ
ค่ะ ไม่ยอม <laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอถามนะคะ ก่อนที่จะปล่อยคุณอ้วนไป อยากจะได้หุ้นเผื่อจังหวะ
ครับ
Sell in May เนี่ย หรือว่าจังหวะกระแทกนะคะ แรงๆ มีหุ้นตัวไหนที่นักลงทุนสามารถถือยาวแบบถือลืมได้บ้างคะ ถือลืมไปเลยแบบถือให้ลูกให้หลานอย่างนี้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะนานไปพี่แพนนิดนึง
อ๋อ
เออคืออย่างนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
คือผมอ่ะผมว่าด้วยด้วยตลาดที่ผมมองว่ามันไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบถูกมากจนจนแบบ
อ๋อ
ทุกคนคาดหวัง
ค่ะ
เนี่ยแบบนักลงทุนหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณอ้วนยังพอมีหุ้นแบบ
อยาก อยากรวยแบบวี
เป็น
ไอ อ่ะ
เออแบบหุ้นแบบเป็นเด้งอยู่ไหมเหมือน
อืม
ทีพีเอเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ห้าบาทมาสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืมอืมอืม
ผมบอกว่าผมมานั่งดูกราฟนะเจ็ดร้อยตัวผมนั่งนั่งดูหมดนะพี่แพน
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือตอนนี้มันอยู่ในจุดที่แบบเอ้ยผมถ้าเกิดผมดูกราฟเนี่ยโอ้โหขึ้นมาแบบแทบจะหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ
คือหุ้นที่ยังไม่ขึ้นก็คือคุณภาพเขาไม่ได้อะ
อืม
ต้องบอกตามตรงนะครับไม่งั้นเขาคงขึ้นมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเราอยาก
อืม อืม
เอ่อฝากชีวิตเนี่ยก็อย่าฝากชีวิตนานคือผมว่าฝากแค่แบบฝากท้องแล้วกันอย่าบอกว่าฝากชีวิตเลยในในในสภาพตลาดแบบนี้
อ๋อ <laughs> ค่ะ
คือฝากท้องหาหาค่าข้าวค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าค่ะ
พอพอโอเคแต่ค่าข้าวค่าขนมเนี่ยก็ประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากนี้ไปออกพอได้นะครับ
อืม ค่ะอืม
คืออย่างเงี้ย ผมยังเชื่ออยู่อย่างนึงนะผมไม่รู้ว่าพี่แพงกับนักลงทุนเชื่อเหมือนผมหรือเปล่าก็คือว่า
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ย โควิดเนี่ย ก็ จะต้องเปลี่ยนลักษณะไปรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนสองพันเก้าหรืออะไรเงี้ยที่แบบเราก็ต้องมาฉีดวัคซีนกันแหละแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเรื่องที่เราเคยชินมากขึ้นมันมันคงไม่หายไปนะมันมาแล้วมันก็
อืม
มันคงไม่ได้หายนะครับแต่ว่า
เหมือนไข้หวัดใหญ่ เออ
อะไรอย่างนั้นคือและเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยจะใช้เวลาแบบสามสามถึงห้าปีแล้วค่อยๆหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมยังเชื่ออยู่ลึกนะว่า หนึ่งก็คือระบบสาธารณสุขไทยเนี่ยแม้ว่าอาจจะมีดราม่ามีถกเถียงกันเยอะนะเรื่องของการจัดหาวัคซีนด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ผมยังเชื่อว่าสุดท้ายวัคซีนเหลือนะครับแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็เหลือด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ทุกคนเนี่ยปั๊มการผลิตเพิ่มไปหมดตอนนี้มันอาจจะดูตึงนะสั่งไปแล้วเขาไม่มาส่งอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อคิดว่าครึ่งปีหลังนะเราน่าจะได้วัคซีนเพราะฉะนั้นวัคซีนเพย์เนี่ย ถ้าเกิด sell in May นะคือยังไงพวกนี้จะลงหนัก
ค่ะ
มากๆเพราะว่าผลประกอบการไม่ช่วยไง
อา ค่ะ
คืองบเนี้ยเละเทะหมดฮะโรงแรมเอ่อ
อืม
ห้างสรรพสินค้าสายการบินสนามบินเละเทะ
อืม
นะครับถามว่าเป็นโอกาสไหมผมมองว่าผมยังมองว่าเป็นโอกาสหนึ่งคือโควิดผ่านมาแล้วผ่านไปสองคือเราจะกลับมาเปิดประเทศซึ่งผมเชื่อว่าเราทำได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อคนเขาไม่ได้มาเที่ยวทางประเทศไทยนะเขาเลือกจังหวัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราแค่ control จังหวัดที่เป็นท่องเที่ยวสำคัญเนี่ยผมว่าเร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 าจะรับในเส้นตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่า
ค่ะ
จะกลับมานะครับ
อืม
ถ้าให้เลือกแน่นอนว่าตัวนำตลาดก็คือแต่อย่างมิ้น
ค่ะ
ซีอาร์
ค่ะ
ซี
อืม
ไปเล็กหน่อยก็คือ เอส เอส อาร์ นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวของ
ค่ะ
ซี พี โอ ซี พี โอ เนี่ยราคาเนี้ย ผมเชื่อว่าเราฝากเขาได้นะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เป็นหุ้นที่โดนกระหน่ำ summer sale มากคือต้องบอกว่าเป็นปีชง แต่ว่าปีชงเนี่ยเขาไม่ได้ชงตลอดเวลานะพี่แกเหมือนเราเราชงปีเดียวก็หายไปแล้วถูกไหม
ค่ะ ใช่
เขาชง
นี่ถูกชงร่วมชงตรง
ใช่ไหม คือ เออ ใช่โอ้โหนี่ใช่ใช่ที่แพนใช้คำถูกชงตรงชงตรงก็คือตอนดิวโลตัสถูกไหมชงร่วมเอาโควิดมาเขาก็โดนกระทบอีก
เออ ค่ะ ค่ะ เออ
ที่บางคนบอกเอ้ยเราก็ไปเซเว่นนะเราไม่ได้ไปห้างดิแต่รู้ไหมว่าเราไปเซเว่นเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปซื้อของแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นแล้วแบบ
อืม ค่ะ ใช
คือเราซื้อข่องอ่ะเราอ่ะกลัวอด เราก็ซื้อของที่เก็บไว้ได้นานๆมากินถูกไหมแต่ของสดอ่ะเราไม่ค่อยอยากซื้อแล้วเขาไม่เคยลดราคาเนี่ยเซเว่นอ่ะ
เออ ค่ะ อืม
ทิ้ง
ค่ะ
เนี่ยมันเลยทำให้ผลประกอบการไม่ดีแต่แต่ตรงนี้มันคือโซน
อื ม
bottom ของเขา
อือหือ
และอีกเรื่องนึงเนี่ยเรื่องโลตัสเนี่ยผมว่า ตามหลักนะพี่ปานผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ผมมองว่า
ค่ะ ค่ะ
ดีลมัน done แล้วอ่ะ
อา
แล้วเขาจ่ายเงินกันไปแล้วอ่ะคุณจะให้โลตัส
ค่ะ
เอาเงินมาคืนหรอเขาเป็นบริษัทต่างประเทศอ่ะมัน
อา ค่ะ
ไม่งั้นใครอยากจะทำธุรกิจกับเราอ่ะถูกไหม
ค่ะอืม
นะครับผมก็เลยมองว่าดีลเขาไม่ล้มหรอกแต่อาจจะมีแบบ
ค่ะ
ทำให้มันอยู่ในกรอบมากขึ้นอย่าง ซี พี โอ อย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะสำหรับคนที่แบบหาหุ้นทางต่ำนะครับซึ่งช่วงนี้ลงมาแบบ
อืม ค่ะ
กลับมาจะกลับมาที่เดิมแล้วคือถ้าเกิดว่าหกสิบต้นๆอ่ะผมว่าสู้นะ
อา ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไปเจ็ดสิบโอเคมันมันไม่ค่อยถูกแล้วแต่หกสิบต้นๆเนี่ยถูกสู้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อานะคะ
ครับผม
คุณนี้หญิงอยากได้อีกสักตัวหนึ่งหุ้นที่ถือลืมถือกันไปเลยยาวๆอยากจะแบบมีตัวนี้ไว้ <laughs> ประดับพอร์ต มันจะเป็นตัวไหนได้ไหม
ยาว ยาวแบบยาวยาวแค่ไหนฮะ
ถือลืมไปเลยอ่ะคือแบบว่าก็ต้องน่าจะปีไหมปั๊บจะถือลืม <laughs> กว่าจะขึ้น
เอ่อถ้าเอาลืมเลยนะฮะ ผมว่าไป ซี พี ออล เลยฮะ
อืม
ไป ซี พี ออลเลยฮะคือ
ทำไมเรามองเป็นซี พี โอ คะ
คือหนึ่งคือราคา ซี พี ออล ตอนนี้ลงมาค่อนข้างต่ำ แล้วเป็นหุ้นที่เวลาเจอโควิดเวลาเจออะไรเนี่ยก็จะโดนแบบกระทบ พอสมควรถูกไหมฮะเอ่อคนไม่ออกจากบ้านบ้างหรือพอมีมาตรการกระตุ้นของภาครัฐเนี่ย พวกเราชนะพวกคนละครึ่งอะไรเงี้ยมันจะใช้ในเซเว่นไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนได้ลบผลกระทบทางอ้อมไกลๆนิดนึงอ่ะในขณะที่ถ้าเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นจุดที่เอ่อ ผลการดำเนินงานมันน่าจะค่อนข้างจะต่ำมากๆแล้วในขณะที่ถ้าเราทยอยเปิดประเทศได้เนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาในอนาคต ก็จะมาเพิ่มการจับจ่ายใช้สอยในในส่วนของ ซี พี ออล เพราะว่า อย่าลืมว่าสาขาในจังหวัดท่องเที่ยว รวมถึงเอ่อเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยอะอย่างกรุงเทพเนี่ยสัดส่วนรายได้จากต่างชาติเขาจริงๆไม่น้อยนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ประเทศกลับมาเป็นปกติทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นในแง่ของรายได้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เขาจะไปขยายเซเว่นในกัมพูชาในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันเป็นภาพระยะยาวก็คือจะ copy โมเดลเมืองไทยเลยนี่แหละ
อืม ค่ะ
นะครับเราเห็นเซเว่นโตยังไงในเมืองไทยผมว่าต่างประเทศก็ไม่ได้ต่างกัน
อืม
นะฮะ
ค่ะอ่ะ
เพราะฉะนั้นระยะยาวเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นเป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับ ดี ซี เอ ระยะยาวๆเลยครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะพี่กอล์ฟขาอยากจะขอนะคะเป็นหุ้นถือลืม อยากจะได้หุ้นถือลืมค่ะ เผื่อว่าเป็นจังหวะช็อปนะคะ เกิดมี Sell in May หรือว่ามี panic แรงๆเดือนหน้านะคะ แล้วหุ้นตัวนี้มันอาจจะมีจังหวะของการแรงขายออกมา แล้วสามารถที่จะเข้าไปช็อปได้ หุ้นถือลืมมีอนาคตสดใส สามารถฝากไว้ให้กับลูกหลาน พอจะมีในช่วงนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยไหมคะ <laughs> อยากรวยยาว
พี่เขาก็อิงอย่างนี้ค่ะพี่เขาก็อิงอย่างนี้นะว่าการที่จะเป็นหุ้นถือลืมเนี่ยมันต้องมีอะไรให้เราบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่ามันต้องมีผลประโยชน์ให้เราบ้างในลักษณะช่วงที่เราถือลืมอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่ามันต้องมีปันผล
อ่า
นะคะ
ค่ะ
อ่านั้นและที่สองเนี่ยเราต้องถ้าเราจะถือมันลืมลืมเนี่ยเราอย่างน้อยเราต้องซื้อมันถูกกว่าถูกกว่าเจ้าของเขาซื้อ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าเข้าใจไหมคำว่าเจ้าของเขาซื้อก็คือสมมติว่า
เข้าใจค่ะ
book value อยู่เท่าไหร่เนี่ยเราต้องซื้อต่ำกว่า
ค่ะ
book
อืม
ให้ได้นะคะคือพี่ก็ไม่ได้ดู
ค่ะ
พี อี เท่าไหร่นะพี่ก็ดู book เลยนะคะ
ค่ะอืม
อ่าอย่างน้อยวันนี้ถ้าถ้าธุรกิจเขาต้องมีอันเป็นไป
ค่ะ
สมมติสมมตินะคะนี่คือเอาแบบหลักการคิดนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็คือ book value เนี่ยหมายความว่าถ้าธุรกิจเขาเกิดอยู่ไม่ได้
อ่า
แล้วเขาจะต้องมีการชำระหนี้แล้วก็คืนเงินเรากลับมาเนี่ยอย่างน้อยเราก็เราก็เราก็ซื้อได้ในราคาต่ำกว่า
อ่า ค่ะ
book อะ
อ่า
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่หลักการคิดแต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะจริงๆมันก็คือว่าเราอยากได้หุ้นที่ถูกกว่าเจ้าของเดิมเขาถืออะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ค่ะก็ต้องเอาหุ้นที่มีเอ่อตอนนี้ยังมีอยู่ค่ะ
ซึ่งหายากนะ อ๋อเหรอคะ ค่ะ
แต่คนไม่ชอบอ่ะคนไม่ชอบเอาอ่ะ
อ่า ยกตัวอย่างเช่น ฟังแล้วตื่นเต้นเลย เผื่อจะมีคน
ตื่นเต้นเลยไหมตื่นเต้นเลยไหม
เล็งอยู่ <laughs> จัดมาเลยค่ะ
ก็ที่เขา recommend กลุ่มนี้เป็นรอบแรกในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วก็คือกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะคะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความถูกในระดับราคาจากการที่ถอยตัวลงมาเรื่องของโควิดในปีที่แล้วและยังเป็นกลุ่มหนึ่งณปัจจุบันที่ยังปรับระดับราคาไม่เท่ากับช่วงก่อนเกิดโควิดนะคะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็ยังมีหุ้นที่ต่ำกว่า book อยู่ก็อย่างเช่นแบงก์กรุงเทพแบงก์กสิกรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แบงก์ไทยพาณิชย์สามแบงก์ใหญ่นี่ต่ำกว่า book หมดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เลี่ยๆ book ก็น่าจะเป็นทิสโก้เอ่อ พี เค พี ก็น่าจะต่ำกว่า book นิดหน่อยนะคะภาพเหล่านี้ยังเป็นภาพที่หนึ่งเราได้ปันผล
ค่ะ ค่ะ
เข้าเกณฑ์ที่พี่ก๊อฟบอกอ่ะคือเราได้ผลตอบแทนในเรื่องของเงินปันผลนั้นที่สองเราซื้อต่ำกว่าเขาก็คือยังซื้อต่ำกว่า book นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามคือถ้าเราไปดู พี อี หุ้นเนี่ยมันก็อยู่ในขอบข่ายที่ไม่ได้ต่ำไม่ได้เกินสิบเท่าแต่เวลาหุ้นที่มี
ค่ะ
พี อี ต่ำกว่าสิบเท่าความหมายมันก็คือว่าในเชิงของธุรกิจแล้วเนี่ยเขายังมีการ growth ของธุรกิจหลักเนี่ยยังไม่ค่อยดีก็คือธุรกิจหลักก็ต้องมาจากจากการ
ค่ะ
growth ของการปล่อยเงินกู้นะคะดังนั้นการ growth ของธุรกิจหลักยังไม่โตต้องปล่อยเงินกู้ตอนนี้ทุกคนก็ไม่กล้าปล่อยเยอะนะ
อืม ใช
เขามาจากการเติบโตโดยการที่ว่าการตั้งสำรองปีที่แล้วตั้งสำรองแบบกระฉูดเลยเนี่ยปีนี้ก็คือลดลงมันก็เลยทำให้ผลประกอบการเขาดีขึ้นนะคะประกอบกับในช่วงของตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยแบงก์ชาติได้มีการทำ
่ ค่ะ อืม
stress test เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินปันผลแล้วพอเขาจ่ายได้เนี่ยมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่พี่ก๊อฟเริ่ม
ค่ะ
recommend กลับเข้ามาตั้งแต่ตุลา แล้วก็เป็นที่น่าเอ่อที่พี่ก๊อฟดูไว้อยู่เนี่ยก็คือจะพบว่า lead นำของตลาดในรอบตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะคะก็เป็นหุ้นกลุ่มธนาคารแล้วก็มา lead นำต่อรอบที่สองในเดือนมกราคมก็คือเกิดโควิดรอบสองนะคะก็ก็ธนาคาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ lead นำรอบนี้นะคะก็ธนาคารอีกในรอบในส่วนของการประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ประกาศออกมาเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะก็เป็นธนาคารแต่เพียงแต่ว่าระดับราคาหุ้นเองเนี่ยในสองครั้งแรกเท่านั้นแหละที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีกว่าตลาดนะคะแต่ในรอบนี้อาจจะปรับตัวขึ้นมาอาจจะไม่ได้มากนะแต่ว่ายังเป็นหุ้นที่สามารถถือต่อได้แต่ถ้าพักตัวลงไปก็เป็นการตั้งรับได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่านะคะอ่าแนะนำไว้เลยสำหรับหุ้นถือลืมนะคะอย่างน้อยมีชัยไปกว่าครึ่งเพราะว่าถือได้ ถูกกว่าเจ้าของ นะคะ
ใช่ถูกกว่าถูกกว่าบุ๊กอะวันนี้เราถูกกว่าบุ๊ก
อ่า อ่า ค่ะ
ก็คือต่ำกว่าบุ๊กก็คือต่ำกว่าหนึ่งเท่าบุ๊กนะคะ
อ่าได้เลยค่ะพี่กอล์ฟค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลเป็นประโยชน์มากๆสำหรับนักลงทุนนะคะจะได้จับจังหวะกัน
ได้เลยค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ